คลิปสอนการใช้งานการตั้งค่าของ temp ตัวควบคุมอุณหภูมิของตู้ ICU Box นะครับผม อันดับแรกเปิดสวิตช์มานะครับ วิธีการเซตนะครับ เราจะต้องกดปุ่ม S ค้าง ปล่อยมือ แล้วกดเซตค้างอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็จะสามารถกดเลื่อนได้แล้วนะครับ ต้องกดปุ่มเซตค้างไว้ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้น อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ถ้าไม่กดปุ่มเซตค้างไว้จะเป็นยังไงนะครับ กดเซตค้างขึ้น เอฟ หนึ่ง ปล่อยมือกดเซตค้างนะครับ แต่ถ้าเราไม่กดเซตค้างนะครับ มันจะขึ้นเป็น เอฟ สอง สาม สี่ ซึ่ง สอง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เนี่ย เป็นการตั้งค่าที่โรงงานตั้งไว้อยู่แล้วนะครับผม ให้คุณหมอตั้งค่าแค่ เอฟ หนึ่ง อย่างเดียวก็พอนะครับ เป็นการตั้งค่าอุณหภูมินะครับ ถ้าเกิดคุณหมอเผลอไปกดเปลี่ยนเป็น เอฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ให้กดลูกศรเลื่อนมา เอฟ หนึ่ง นะครับ กดเซตค้าง ก็จะตั้งค่าอุณหภูมิได้นะครับผมนะครับ อันนี้ผมจะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดเซตค้างขึ้น เอฟ หนึ่ง ปล่อยมือกดเซตค้างอีกรอบ แล้วก็กดลูกศรได้เลยพอเซตอุณหภูมิเสร็จปล่อยมือนะครับ เดี๋ยวเขาจะเด้งกลับมาหน้าวัดอุณหภูมิเองนะครับ คร่าวๆมีประมาณมีประมาณนี้ครับ